นะคะภาคตะวันออกนี่ผลไม้มากมายแต่ถ้าจะสั่งไม่ต้องเดินมาคุณผู้ชมค่ะโควิดน่ากลัวกว่าที่คิดสั่งผ่านไปรษณีย์ได้คุณผู้ชมค่ะบริษัทไปรษณีย์นะคะของจันทบุรีเองตอนนี้เขาก็เข้มเรื่องของโควิด
ใช่ครับ อืมครับ
-19 นะคะแต่ว่าเรื่องของการจัดส่งและงานบริการนะคะก็ถือว่าทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวที่สำคัญลดค่าจัดส่งผลไม้เพื่อชาวสวนนะคะเป็นการกระตุ้นผู้บริโภคค่ะ ที่ทำการไปรษณีย์อำเภอเมืองจันทบุรีนะคะประชาชนก็เดินทางเข้ามาใช้บริการส่งผลไม้กันอย่างคึกคักกันตลอดทั้งวันทีเดียวค่ะทางด้านคุณสุกัญญาลักษณ์พรหมแก้วนะคะผู้ใช้บริการรายหนึ่งท่านบอกค่ะว่าเหตุผลที่เลือกใช้บริการที่บริษัทไปรษณีย์นั้นนะคะเพื่อที่จะจัดส่งทุเรียนให้กับลูกค้าเนื่องจากว่ามีวิธีการจัดส่งสินค้าที่หลากหลายรูปแบบอย่างเช่นการส่งผลไม้แบบบรรจุใส่กล่องสำหรับรายย่อยการส่งผลไม้ที่มีจำนวนมากๆนะคะก็ใช้วิธีแบบโลพาเลตซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่สร้างความประทับใจเพราะว่ามีค่าบริการที่ถูกมากๆเพราะว่าที่บริษัทไปรษณีย์นั้นเขาจะเหมาจ่ายนะประมาณ
ครับ ครับ
1,400 บาทก็ส่งผลไม้ได้มากถึง 300 กิโลกรัมรวมไปถึงระยะเวลาในการจัดส่งด้วยก็สักประมาณ 1-3 วันก็ส่งแล้วถึงปลายทางลูกค้าเนี่ยได้รับสินค้าสมบูรณ์ไม่ชำรุดเสียหายก็ถือว่าประทับใจมากๆสำหรับการใช้บริการของบริษัทไปรษณีย์ไปฟังเสียงคุณสุกัญญาค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไปรษณีย์ค่ะเหมือนส่งระยะเวลาแค่2-3วันช้าสุด เราใส่ไปน้ำหนักเท่าไหร่ทุเรียนไม่เต็มก็คือจะคิดตามน้ำหนักอะค่ะ ก็คือมันจะถูกกว่าที่อื่น แล้วก็เดี๋ยวนี้ไปรษณีย์จะส่งเร็วอะค่ะ อันนี้ที่มาส่งไปรษณีย์ก็จะเป็นขายปลีกอะค่ะ แต่ถ้าขายส่งก็คือจะใช้บริการส่งของส่งแบบโลอะค่ะ1 โลก็คือได้300กิโลคิดค่าส่งเหมือนไปพัทลุงก็1,400อะค่ะ จะคุ้มกว่าค่ะ อ๋อเดี๋ยวนี้ไปรษณีย์ปรับปรุงขึ้นเยอะนะคะ แต่ก่อนจากที่ว่าช้าเดี๋ยวนี้เร็วกว่าขนส่งเอกชนเยอะเลยอะค่ะ ก็เลยเลือกมาใช้ไปรษณีย์ส่งทุกวันเลยค่ะ
ส่วนทางด้านคุณสันติหารสุขยงนะคะหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดจันทบุรีท่านกล่าวค่ะว่าสำหรับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนั้นนะคะทางไปรษณีย์เองก็วางมาตรการเข้มงวดเอาไว้ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วที่มีการพบการแพร่ระบาดนะคะณปัจจุบันนี้ก็ยังคงมาตรการเข้มของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งก็มีการกำชับให้พนักงานทุกคนนะคะตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายกดเจลแอลกอฮอล์นะคะก่อนที่จะเข้ามาและออกไปทางบริษัทค่ะเพื่อที่จะเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับทุกๆคนนะคะช่วยประชาชนนะคะตอนนี้ถือว่าอย่างมากเลยทีเดียวเป็นการแบ่งเบาภาระก็คือบริการส่งพัสดุผลไม้ไปยังต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าจะเทียบกับปีที่แล้วนะคะท่านหัวหน้าไปรษณีย์ท่านบอกว่าปีนี้น่ะคาดว่าน่าจะคึกคักน้อยกว่า ลดลงไปสักประมาณ 40% ท่านคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากผลไม้ปีนี้น้อยหรือเปล่า หรือว่าโดนพายุนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆประชาชนเข้ามาใช้บริการกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวนอกจากนี้ทางบริษัทไปรษณีย์นะคะเขาก็มีการจัดโปรโมชั่น เปิดจองโลพาเลตหรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่ากงอะค่ะ ตามที่ชาวสวนเขาเรียกกันเหมาจ่ายส่งผลไม้นะคะ ที่มีปริมาณมากๆ 200-300 กิโลกรัมเนี่ยในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 600 บาทเท่านั้น ซึ่งก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการจัดส่งเป็นอย่างมาก ควบคู่กันกับอำนวยความสะดวกในการรับสินค้าถึงหน้าบ้านนะคะ ขอให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าสถานการณ์โควิดนั้นจะทำให้คุณผู้ชมได้รับประทานผลไม้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอน
อันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ ไปรษณีย์จันทร์เองบุรีได้มีโอกาสมา ช่วยเกษตรกรนะครับในเรื่องการที่จะ จัดส่งผลไม้ไปให้ลูกค้านะครับ ในช่วงที่มีการ จัดส่งผลไม้เนี่ย ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมานะครับ จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 เนี่ย ทางไปรษณีย์ทั้งจังหวัดนะครับจันทบุรีจะเปิดให้บริการทุกวัน โดยไม่มีวันหยุด นะครับในขณะเดียวกันอัตราค่าบริการเราก็จะให้บริการ กับการส่งผลไม้ในอัตราพิเศษเป็นบริการ EMS ด่วนพิเศษนะครับซึ่งราคาจะถูกกว่าอัตราส่ง EMS ประเภทอื่นนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีการจัดรถ นะครับบริการรับถึงบ้านลูกค้านะครับ รับถึงชาวสวนนะครับที่ไม่สะดวกในการเดินทางมา อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ไปรษณีย์จันทบุรี กำลังให้การสนับสนุนกับชาวสวนในการขายทุเรียนช่วงนี้ครับ